ายไปขายมาก็เห็นว่ามันขายดีขายง่ายขายคล่องก็เลยอยู่ขายแบบเพลินๆไปเลยอยู่ยาวไปเลย
จากที่ขายไข่ปิ้งเล่นๆนะครับจนมาขายจริงจังเป็นอาชีพรวมแล้วเป็นระยะเวลา 16 ปี จุดเด่นของไข่ปิ้งของลุงใจเนี่ยอยู่ที่อะไรครับ
เป็นเพราะว่าเลือกระดับความสุกได้เพราะว่ามันมีเลือกได้6แบบ6ระดับใครอยากกินอะไรสั่งแบบไหนคือได้หมดเลยแบบนั้น
ระดับความสุกไข่ปิ้งมี 6 ระดับมีระดับอะไรบ้างครับ
แรกๆไข่ลวกมันจะเป็นอุ่นๆหน่อยระดับที่2อุ่นกลางๆจะรู้สึกในตัวแต่ก็เขาจะเรียกว่าเป็นวุ้นที่3คือตานีที่4คือมะตูมที่5ใกล้สุกที่6ก็คือสุกเลย
ความสุกของไข่ปิ้งมี 6 ระดับเนี่ยครับอยากรู้ว่าระดับไหนที่มีคนนิยมสั่งมากที่สุดครับ
นิยมมากที่สุดเป็นระดับที่2เขาเรียกเป็นไข่วุ้นอันนี้นิยมมากเลยเด็กๆก็ชอบมากอะไรเดินเข้ามาก็วุ้นวุ้นกับตานีเลข3ที่4ก็คือมะตูมนี่แหละจะขายดีอยู่3แล้วนอกนั้นก็ขายได้เรื่อยๆแต่สู้3ระดับนี้ไม่ได้
ราคาไข่ปิ้งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ปรับเป็นลูกใหญ่ขึ้นมาขาย10มันจะได้แบบว่าคิดเงินง่ายๆขายคล่องไม่ต้องลำบากน้ำการทอน
แล้ววันนี้ลุงใจขายไข่ปิ้งอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้มีอยู่ที่เดิมนั่นแหละบิ๊กซีนครปฐมยังไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนก็ยังอยู่
ลุงใจได้ฉายาว่าไข่ปิ้งมือเทพเพียงแค่สัมผัสก็รู้แล้วว่าไข่ปิ้งเนี่ยความสุกระดับไหน อยากให้ลุงใจช่วยเล่าถึงประสบการณ์ตรงนี้หน่อยครับ
สำหรับลุงใจใช้ความรู้สึกในตัวมันไปถ่ายทอดกันไม่ได้มันความรู้สึกใครรู้สึกมันแต่ลุงใจสัมผัสที่ความร้อนแล้วมันมาถูกเนื้อเราอย่างนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราร้อนประมาณนี้ประมาณนี้แล้วไข่มันเป็นแบบไหน
ยอดขายสูงสุดที่ขายได้ต่อวันเนี่ยเคยขายได้เท่าไหร่ครับ
สูงสุดที่ขายดีที่สุดรู้สึกว่าจะ 4,000 ลูกนะไม่เคยเจอก็ได้เจอ
ใครที่สนใจอยากกินไข่ปิ้งของลุงใจนะครับความสุขสั่งได้ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ต้องใส่ไข่กี่ฟอง ถึงจะมองว่าพี่เป็นคนพิเศษ